เราจะไปที่ไหนดี
มาเลาะเบิ่งนา เลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนา นาไอ้ขัด ไปนำฮั้วนำสวน
กะสบายดีเด้อจ้า ออกพื้นที่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> ออกตรวจพื้นที่จ้า มานาแม่น้องลิงพี่น้อง มาเบิ่งเขาเจ้าหว่านข้าว แต่ข้าวปีนี้เพิ่นเขาเจ้างามอีหลี งามงามพี่น้อง นี่เขาหว่านข้าว หว่านข้าว แม่นบ่ <laughs> เห็นแต่พ่อเพิ่นพี่น้อง อ้ายเพิ่นบ่เห็นซ้ำ โอ้ย หม่องสุข่อยมาก้นกบหว่างเกี่ยวข้าวแล้วนี่ เป็นแอดแลด สิตัดลงเตา ผ่าไม้
ผ่าให้รถไถมันหักมันเทเบิดเลย
เอาไปเซ็ตโครงรถไถพี่น้อง
หักเทเบิดแล้ว
เออ ข้าวปีนี้งามเนาะ งามงาม หญ้าก็บ่มี มันก็ซ้ำนี่แล้ว เขาจะแซง แต่น้ำเขาเจ้าไหลแฮงแฮงพี่น้อง เนาะ เพิ่นกำลังปล่อยน้ำเขา เพิ่นก็เฮ็ดหลายอยู่ เฮ็ดครึ่งหนึ่งซ้ำอะ เฮ็ดครึ่งหนึ่ง น้ำไหลแฮงๆ ข้าวเขาเจ้างามพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกับอ้ายฮักเพิ่น นางขัน ปีแล้วนี่บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดปีก่อน พอเพิ่นทั่งใส่โซลาร์เซลล์นี่ ปีที่ 3 แล้วพี่น้อง ปีที่ 3 มันก็สบาย น้ำไหลแฮงอีหลีหรอ หม่องมันเป็นอันนี้เขาเจ้าสาม เขาเจ้าดำ หม่องที่มันบ่ออกนะน้อง ปีก่อนเนาะ ปีก่อนมากินปลาอยู่เนี่ยพี่น้อง ปีที่แล้ว มากินปลา เขาเจ้าลงปลา ปลาหลาย บ่อน้ำโซลาร์เซลล์เพิ่นสามบ่อพี่น้อง สามบ่อนะคะ และเพิ่นก็เฮ็ดแค่นี้น่ะ เฮ็ดบ่หลายพี่น้อง ตอนนั้นเพิ่นปลูกถั่วดิน ปลูกถั่วดินกับมัน ยังบ่ได้ขุดอยู่ ก็ถือว่างามเนาะ ข้าวแล้วเนาะ ก็โอเคอยู่
แล้วข้าว
ข้าวยามแล้ง บ่แม่นข้าวยามฝนก็ประมาณนี้ แม่น กบเขียดโตนจุ้มจิ้มจุ้มจิ้ม ว่าแม่นยามฝน ส่วนมากหลักๆ คือพ่อเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย พ่อนางก็เฮ็ดขนมส่งขาย แล้วก็แม่ใหญ่เพิ่นก็เอาหลาน ส่วนมากก็มีแต่พ่อออกมาอยู่ มาอยู่นา อันนี้มันแก้วเลยพี่น้อง อันถั่วดินนะ มันแก้ว เดี๋ยวออกจากนี้เราก็จะไปเล่นนานางดอกไม้นะจ๊ะ น้ำก็ถือว่าไหลแฮงเท่าอยู่นาอำมาลาเนาะ อยู่ในสวนพวกนางน่ะ ไปเบิ่งเฮือนนาง เฮ็ดแล้ว นี่เข้าปีที่สอง นางมีแม่ฮักเนาะ ที่คอยซัพพอร์ต ตะกี้มันปลูกเป็นสวนหมากพร้าว หมากพร้าว หมากม่วง บ่มีคนดูแลเลย มันก็เลยเสร็จเบิด บ่ทันได้ขึ้นเลยเนี่ย เฮ็ดแล้วแต่ปีแล้ว พอดี ตอนเกี่ยวข้าว ตอนหาก้นนางก็มาเท่านั้นเนาะ ล็อก พ่อผู้เดียว ออกก่อนแม่ เดี๋ยวลัดไปนานางดอกไม้ เพราะมานาเขาเจ้ามันติดกันนะ เป็นนามูลเดียวกัน ก็คือกับเขาผัวนางดอกไม้ เขาไอแลนด์นะ กับพี่น้องก็สุข่อยเบิด พ่อใหญ่เขานางคันนะ กับแม่ใหญ่เขาน่ะเป็นพี่น้องกัน เออ แม่ใหญ่ แม่เฒ่าข่อยนะ กับพ่อเฒ่าเขาน่ะเป็นพี่น้องกัน อันนี้ก็ทราบว่าหลานกับหลานนี่ กับเขาอันผัวนางดอกไม้นี่
ขันกับดอกไม้พี่น้อง
แม่ บ่ แต่ว่ากับผัว กับไอแลนด์เด้ นานางนี่สิมีสี่บ่อพี่น้อง เฒ่าเอ้ย ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด อยู่บ่ฮอด 100 ปีดอก <laughs> เด็กเขานะพี่น้อง คนที่ เฮ้ย แต่ในคันบ่ค่อยมีหญ้าใด เออ
โอ้ หอมบัว
ไป คือได้ขุดไว้เถอะ บัว หอมบัวตัว ตอนชุข่อยมาปลูกยังเป็นหัวไปเลยนะ มันได้ขายเลยเด้นี่ ยังกำลังงะซ้ำนี่ละ
มันเน่า
เนาะ มันซุ่มแล้วมันเน่า เขาต้องปาน้ำมันแห้ง
แห้งบ่ได้ เพราะว่าอันเพิ่นเล่นสาย
สายน้ำ
ก็เลยต้องขุดเน่ากินน้ำแหน่ก็มี
ป๊าด พี่น้อง จำได้บ่ ที่นางปลูกมันออกดอกไปแล้ว ที่นางหว่าน ปี๊ด
มันบ่ฮะ นี่หอมเลยนะ
นี่หอมเปรย์ข่อยปลูกกับบ่แก้ว บ่แก้วเลยนี่ นี่สิเด็ดเมื่อซ้ำอยู่ เฮ้ย มึงก็ได้เก็บลงตลาดอยู่เฮ้ย
เก็บ เก็บแต่เทื่อกับสองเทื่อ
ปัดแล้วจะเก็บ
ปลูกก็บ่ขึ้น บ่อิหยังกลัวจะสิตาย
จนมันปลูกซ้ำใหม่เด้มันจะขึ้น <laughs> มือฮ้อนพะจักเฮ้ย
เบิ่งแน่ กูปลูกน้ำล้างมึงน่ะ
เนาะ
เก็บไป
ปัดงาม
โอ้ ยังหาหัวมึงอยู่ ปลูกแล้วได้ของมึงวะ ที่กูตัดแต่มันป่องใหม่
เออ ใส่ตะกี้งัวบ่ งาม อันนี้พริกผักสาระแหน่ เอายอดไว้แต่เมื่อเด็ด เมื่อเด็ดซ้ำนะ บัดเมื่อเสียอยู่พจกรรม
ตัดน่ะ มันตัดบ่เป็น ตัดที่ยาวแน่ก็ได้ คันเอาตัวแก่หลายน่ะปลูกงานขึ้น
เออ อันนี้บัวเลยนะพี่น้อง มีทุกสิ่งทุกอย่าง
ปลูกผักขะแยงเฮ้ย
ฮะ
จะมาแม่นหรือบ่นะ นี่กำลังออกเบี้ยนะ
ไม่ใช่นะ
เออ เขาบ่ตัวกูบ่ มันจะขึ้นได้งานี่ เขาสั่งในอันโทรศัพท์นี่
ผักกะแยงอิหยังคือสิแนวนี้เฮ้ย
มันแม่นอยู่บ่เฮ้ย
ฮะ มึงผัดเกิดมาบ่เคยเห็นเบี้ยผักกะแยงบ่
ว้าย ผักขะแยงนาเฮาบ่เห็นนะนี่ ผักขะแยงพันธุ์
เออ อันนี้ผักกาดห่อมึงนะ บ่ได้ห่อบ่ได้หยังซ้ำ
มีแต่แมงไม้กิน
เอามาให้กูซะ กูจะเก็บมาให้ลูกสาวกู
ว่านะ เนี่ยแต่มันห่อบ่นะ
มาชมสวนนางพี่น้อง นางหดน้ำมันก็แล้ว กำลังห่อผักกาดห่อ ปลูกทุกสิ่งทุกอย่างบ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ปลูกแล้วมะเขือมึงนะ
ปลูกแล้วกลัวสิมาเอาจักสี่ห้าเบี้ยอยู่ ใกล้มันแดดแล้วมันง่อย เอานี่บ่เบี้ยนะ
ไก่ขนาดใส่หัวมันยังบินเข้ามา
เอาไปให้มันน่ะ กับผัวมันน่ะ มันเป็กคนละแบบ
อ้ายไปใส่ซะ เอาไปใส่ซะ
ไปดุดนา
ดุดนาทางไหน
นะหวาน ขอบใจ ขอบใจเด้อ ซื้อมาให้กิน เพื่อสิได้กินนี่นะ แต่ว่ามันจมปอดยาว
เพื่อสิได้กินจนว่าผักมันออกดอกมาแล้ว หังก็สิได้มา
บักถั่วแทน เห็นอยู่บักถั่วกูนะ
เนาะ เป็นพิลึกเว้ย
เออ คือดกเลย
ยามมึงนั่นเบี้ยมะเขือกูปลูกใหม่ในคะน้า
มะถั่วนาง ให้ขุดซอยบ่เหลือจากนานนี่ขุดบนนี้
เออ มีแต่น้ำอยู่ต่อ กะขุดก็มันเน่าเหรอ คันบ่ขุดก็
ตัวนางตัวแหละพี่น้อง กำลังใหญ่ เดี๋ยวกำลังพอต่ำเลยนี่ เดี๋ยวนางก็ได้ลงขายตลาดพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวนางก็ได้ลงขายตลาด วันอาทิตย์
ก่อนมื้ออันลงตลาดหน่อยหนึ่ง นี่ในคะน้านี่ ติดไปแล้วนี่ว่า
มึงปลูกวางพ่อวางมึงให้กูนี่ กูน่ะใส่ฝุ่นเลย
บ้า ต้องให้มันติดซะก่อนจะใส่ฝุ่น
โอ้ย ใส่ฝุ่นบักหลายๆหน่อย
พี่บ้า มันก็กัดฮากมันแหละ
แม่นบ่
เออ ต้องถ่าให้มันติดซะก่อน
เออ มันจะบ่ตายบ่สิบ่
ตาย
มึงให้สามจุ่มน่ะปลูกใส่ฝุ่นเบิด
มันบ่เคย
50 50 คุ้มเลยนี่กูขุดปลูก
ป้า เออ ให้มันติดก่อนเนาะ
ติดซะก่อน
ตายแท้ๆ
มันติดแล้วนี่ พี่บ้าไปสิทันใส่ฝุ่น ป่านบ่เคยปลูกผัก ก็ต้องถ่าให้มันติดไว้แล้ว คันผักเป็นใน เห็นผักเป็นเบี้ย เขาต้องถ่าให้มันติดซะก่อน
เออ ผัดติดน้องมองมันแง่ง
ติดแล้วมัน
ของกูเพิ่นยังแอแหละอยู่
นี่แหละ เป็นทิศหมดแล้ว มันสิขึ้น
นี่แหละพี่น้องเอ้ย นาคนดูคนมันนี่นะ จักมันไปเอาเงินไปไว้ไสดอก แต่ละปีแต่ละเดือน
มันบ่พอกินเฮ้ยเอ้ย สิว่าแนวใด ไผก็ฮู้ว่าเงินนี่มันอยู่นำไผ มันก็ผู้นั้นกินหมดเงินน่ะ มึงก็เข้าใจติ มึงให้ได้หลายเลยเงินน่ะ มึงก็ใช้หลาย กูได้น้อย กูก็ใช้น้อย แล้วมันไปใช้เงินน่ะ
ใครแต่เฮาบ่ค่อยได้ซื้อกิน เฮาซื้อแต่แนวบ่มี
แม่น
ผักหญ้าคาคิงเฮาก็มีในสวนนี่นะ
วันอาทิตย์คือสิได้เก็บลงตลาดแล้วเฮ้ย
เนาะ มันใหญ่ไวดอก มันเริ่มนะ
ไว้
ได้ใจเพิ่น คันมึงเงียบไปแล้วก็โพสต์ด่ามึงบัดนี้
มึงโพสต์ด่ากันได้กัน ให้แค่อยู่กับสวนก็ให้แต่หน้านี่
มาขุดซอยนางพี่น้อง อย่านางตายปาผัว ความดู
มันดูของมันบ่เฮ้ย
สิค่อยได้ปลูกข้าวบะแก้วเท่านี้ พากันปลูกวางตอนสิขึ้นบุญเฮือนเพิ่นเด้ มาปลูกไว้
กระเทียมตัวน่ะกูหว่านนะเฮ้ย ทานไก่ผักกาดนะ กูขี้คร้านเหน็บมึง กูสิหว่านเอากูก็งามเฉย
หยัง
กระเทียม
ขี้คร้านเสียบปานนั้นบ่
โอ้ กูขี้คร้านเสียบมันนี่น่ะ น่ะ ร้านน่ะ กูหว่านแล้วน่ะ โย เผื่อมันสิแล้วเนาะ หัวน้อยๆหนึ่งสิมานั่งเสียบผู้เดียวยามใดสิแล้ว หัวจับหว่าน
มันเป็นชื่อว่าใหญ่ โอเคอยู่พี่น้อง เขาขายจุกเท่าไหร่เฮ้ย ขายเป็นโลบ่ ละ
เมื่อวานเขาถามซื้อกู ดวงจันทร์ถามมัน 4 โล 100 ให้เฮาซะ กูขายให้ซะ 4 โล 100
ขายอยู่
ขาย เอามันดิบๆ นี่มันก็หนักเนาะ
หนักเลย หนัก
มันยังหนักอยู่ทั้งใบทั้งหยังมัน
4 โล 100
แต่มันแห้งเขาขาย 3 โล 100 จ้ะ แล้วบ่ฮู้ แล้วแต่ผู้อยากขาย
นั่นก็ใช้จุกพี่น้อง เฮ็ดจุกตากแห้งไว้
หัวใหญ่เนาะตัวนี้
มันก็สิได้กินนะ ครบรอบปีเพิ่นเนาะ เอาเฮ็ดอันนี้
มันฮอดปีมาแล้ว มันเน่าเฮ้ย
เออ มันจะแข็ง
ต้องปลูกหลายๆ มันแล้วหาแนวสิปลูกก็บ่มี เหี่ยวหมด เว้าเสือมาสุดนี่คือแบบสูงขึ้นกว่าเก่าบ่
<laughs>
เพราะความรู้สึกของพอจะสูงขึ้นกว่าเก่า
เท่าเก่าหั่นล่ะ
<laughs> ไปยืดห้างมาบ่จักเนาะเฮ้ย มาสุดนี่คือสูงๆ คือจังหวะ
อ่ะ พิจารณาดู สแกนดู มึงนั่น
สแกนไปได้ล่ะ
<laughs>
สแกนทางสายตานี่แหละ เมื่อวานนี่ตำข้าวปุ้นกับอีนาง กูน่ะเค็ม อีนางน่ะบ่เค็ม
กินเค็มกับกูจ้ะ
สงสัยอีนางกินเค็ม อีนางอ่ะ อู้ นางเค็มนางว่ะ กินแล้วกูก็ต้องเอาเส้นกูบ่ได้ตำมาจ้าวใส่
กันนั้นนานมันออกมาหน้าบ่
บ่นะ มันบ่ได้ออกนะ
ส่วนมาก
บ่ค่อยออกพู้นแหละ ลงมา
สะออนนาเรา
แต่พ่อมันออกมา
เฮ็ดสวนสุดหูสุดตาเลยแปลงตัวนี้
มันก็
ว่าแล้วเราบ่อึดน้ำเนาะ
ได้ปีนี้
ผู้นั้นก็สวนมัน
หน้ารุ่นใหม่ครับ โอ้ย สุดแล้ว แล้วก็หว่านข้าวใส่
งาม ไปเบิ่งมาแตะกี้งาม
ปีแล้วได้ข้าวหลายอยู่เอื้อย
ปีแล้วนี่ได้อยู่ 150 สอบ ปีนี้ว่าสิเอาลื่นอยู่
เออ
150 เกี่ยวปั๊บมันขายออกเบิดปั๊บ
ไผเว้า ก็ได้ตากหมู่บุญบั้งไฟแซวๆ ตัวเองไปตากข้าวอีนานี่ อยากไปบุญก็บ่ได้ไปปีแล้วนี่นะ
เออ
เออ ได้แต่เบิ่งบั้งไฟเขาขึ้นนั่นแหละ เอ้า สิตกใส่หัวกูมื้อใดก็บ่ฮู้อะ มันอยู่วางที่เนาะ เป็นตาย้านแน่ๆ เบิ่งนะ คือมันสิตกลงมาใส่
เนาะ
ปีนี้สิได้เอานำหมู่อยู่บ่จักคือใดนะ
ถือว่าได้เกณฑ์มันบ่ 150 สอบนี่
ปีนี้ว่าต้องให้มันลื่นเลยปีนี้
เบิ่งหัวหอมแล้ว เฮ็ดจุกเป็นจุกไว้ สะออน คนดุคนมัน เขาปลูกหยังก็งาม เฮ็ดหยังปลูกหยังก็งามเบิด ผักหอม กระเทียม อันนี้ก็มัน คูมันเรา
คันมันบ่แล้วมันบ่ได้ลุกเลย มึงร่ำมึงรวยมึงจะปาอย่าถิ่มกูเด้อ
มึงใส่กับมึงเด้อครับ มึงอย่าใส่กับกู เออ กูน่ะบ่เคยถิ่มหมู่ แต่หมู่น่ะถิ่มกู อีนางหัว หมู่แต่ละคนน่ะถิ่มกูหมดน่ะ สูนี่ว่ะ เคยมันมึงจนหัวเลย มึงไปหาหลอกคน
3 เดือนก็ขุดเลย
ของไผน่ะ ของมึงบ่
บ่ ของเขา นางคำ เขาก็เป็นคนปลูก กูก็เป็นคนแก่
มึงก็มาเมาให้กูนะ ที่มาเมาให้แน่ แล้วมึงก็ไป
ตีแน่ มึงก็เฮ็ดตีไห้เมื่อยห้องท้องแตกมึงนั่ง
กูเล่นละครบ่เป็นคือมึง วานอีนางมาหามาเล่นนำ ถ้ามึงมามึงเอาหลานมานำได้วะ บอกมันเมียน
จะมามันเอาหลานมานำบ่
โอ้ย หลานมันติดมัน แหม่มันกด มาบัด มันก็ไปเบิ่งเขามันแม่แล้วมา ผู้ชายเล็กน้อยเนาะ
จะบ่ไปเก็บยอดปักอือนะ ข้างมือ แกงหน่อไม้นี่ บัวมันมีอยู่
บ่
แต่เก่ามันก็ปลูกหมากอยู่ได้
อ๋อ ปลูกก็ปลูก บ่ได้ปลูกให้กิน ปลูกก็มัน
เมือก่อนพี่น้อง หิวข้าวแล้วจ้ะ เมือหาแกงหน่อไม้กินอยู่ตุบเนาะ
ยังสิมีงานอีกหลายอันนั้นเนี่ยอีกอยู่ แลง
แต่บ่ฮู้มื้อใดสิได้กลับมาเล่นใหม่อยู่สวนนางใหม่ สำหรับส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดี